เย้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ling Noy Channel นะคะเพื่อนๆวันนี้ลิงน้อยจะพาเพื่อนๆมาเลี้ยงวัวกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราก็จะมาเก็บเงินนะคะ 9 บาทนี้นะคะเพราะว่าลิงน้อยมีวัวอยู่ 1 ตัวนะคะ จะได้รายได้ต่อวันประมาณ 14 บาท.15 สตางค์นะคะ ลิงน้อยก็ไปเก็บก่อนเลยนะคะ 9 บาท เพราะว่าวันนี้เราลิงน้อยจะมาถอนเงินให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะเลี้ยงวัวกับลิงน้อยนะคะ ก็สมัครที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ลิงน้อยก็จะมาถอนประมาณ 117 บาทนะคะเพื่อนๆ เราก็จะทำการกดถอนได้เลย แอปนี้นะคะ ก็คือถ้าเราถอนนะคะ จะมีค่าธรรมเนียม 9% เนาะลิงน้อยก็จะถอนเลยทั้งหมดกดทั้งหมดเลยนะคะ เราก็จะได้ประมาณ 107 บาทนะจาก 117 บาทนะคะเพื่อนๆ ระบบนะคะก็จะให้เราใส่หมายเลขโทรศัพท์ ชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษนะคะ อีเมล แล้วก็เลือกธนาคารนะคะ และที่ขาดไม่ได้คือหมายเลขบัญชีธนาคารนั่นเองนะคะ ก็ลิงน้อยนะคะทำการถอนประมาณตอนช่วง 11:30 น.เนาะ เอาประมาณนี้ 11:30 น.ดูนะคะว่าเงินจะเข้าประมาณช่วงไหนเนาะ หลังจากที่เราทำการกรอกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ระบบมันก็จะขึ้นมานะคะ ว่าให้เรากดยืนยันในการถอน แล้วก็รับรหัส OTP จากหมายเลขโทรศัพท์นะคะเพื่อนๆ ระบบส่งคำขอแล้วคาดว่าประมาณ 5 วันทำการนะคะ ทีนี้เงินก็จะตัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ รายได้ของลิงน้อยก็ทำมาแล้วตั้งแต่ 1 กันยาเนาะ เนี่ยเพื่อนๆดู 1 กันยานะก็เนี่ยค่ะ ก็รับทุกวัน ลิงน้อยไม่ได้รับทีละครั้งอะลิงน้อยแบบเหมือนกดมาปุ๊บใช่ไหม เจอเท่าไหร่แล้วลิงน้อยก็กดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ 1 กันยา ใช่ ก็จนตอนนี้มันเป็นวันที่ 19 เนาะ ก็ได้รับเงินมาแล้วประมาณ 304 บาทนะคะเพื่อนๆเย้ 5 โมงเงินเข้านะคะเพื่อนๆก็ประมาณ 5 โมงนะคะ ของวันเลยเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ลิงน้อยด้วยนะคะ สมัครกันได้เลยนะด้านล่างนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ